ตาดโตนครับ บรรยากาศนะครับ อยู่ที่น้ำตกตาดโตนครับ นี่เดินลงจากนี้ไปประมาณสามร้อยเมตร มากับทีมงานเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
โจโจทีมงานอะไรอีก ทีมงานหากินหมันมะ
อืม บรรยากาศก็ร้อนนะครับ
ครับสวัสดีพ่อพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนครับ
เอาอีกแล้วเก่ง
วันนี้อีสานมวลให้เฮา อ่าพามา เที่ยวนะครับน้ำตกตาดโตนนะครับ
โอ้ยเฮ็ดไม่นี่หว่า
ตอนนี้มาถึงสถานที่เรียบร้อยครับผม
อันนี้โอ้
พร้อมแล้วเฮาไปกันเลยครับ
สองปีที่แล้วได้นี่ เคยมาถ่ายรูปตรงนี้เลย
วันนี้สะพานนี้เพิ่งทำได้ไหม ทำไหม สะพานข้ามไปนู่น
ไปถ่ายวิวนะ นี่จะเป็นสะพานไปนะ สะพานสลิงนะครับ ไปถ่ายถ่ายภาพถ่ายอะไรได้นะ บรรยากาศดีมากครับ คนก็มาท่องเที่ยวเยอะนะครับ ก็ถึง ตรงที่เล่นน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ตก
น้ำแห้งคักอยู่เนี่ย
เนาะ ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่
ขึ้นหินน้อยนี่โดดได้เด้
อ่า
อยู่มึงนี่น้ำประมาณพี่มั้ย ขึ้นหินไอ้เนี่ยโดดเล่นน้ำได้นี่นี่ โดดลงไปแม่ขาหักไปเจ้า
ครับวันนี้เราอยู่ที่ น้ำตกตาดโตนนะครับ นี่ บรรยากาศวันนี้คนก็เยอะนะครับ เยอะมาก บ้านหลังหนึ่งคนเล่นน้ำเต็มเลยนะครับ น้ำก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
โอ้ย
ทีมงานทางโน้นครับสนุกมาก
อาจารย์เหนื่อยบ่หนูคือเมื่อย
กลับแล้วครับตอนนี้ หลังจากเล่นน้ำได้ประมาณ สี่ชั่วโมงนะครับ บรรยากาศ ข้างหลังก็กำลังตามมานะครับ อันนี้เขาสูบน้ำไปไหนนี่
สูบขึ้นไปข้างบนแล้วก็
ครับบ่
มาปล่อยไหม
อันนี้พามาดูจุด ชมวิวนะครับ เป็นสะพานข้ามไปอีกอีกอีกฟากหนึ่ง สะพานโยกแท้ อ๋อมันมีน้ำไหลอยู่ดิ อ๋อ มันไหลน้อยเนาะ
ฮะ
มันไหลนิดเดียวเอง
นี่อะไรก็อยู่นี่
โอ้ฝั่งนี้เยอะอยู่
ตรงนี้มามันน่าจะ ช่องตาม
วิวสวยอยู่
ช่องหินมา
บรรยากาศดีนะครับ ช่วงน้ำแรงนี่ก็น้ำก็จะเต็มนี่แหละ มันก็ไหลตามซอก มาเรื่อยๆ โอเคนะครับ อ่าโอเคครับ <coughs> วันนี้พามาชมนี่ครับตัวนี้นะครับ ป่าไม้ สวยน้ำใสเที่ยวเพลินใจ ในตาดโตนนี่ จังหวัดชัยภูมิครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ตาดโตนกาแฟนะครับ เป็นร้านกาแฟเล็กๆนะครับ เหมาะใครที่ชอบธรรมชาติบรรยากาศดีๆนะครับ จะมีจุดถ่ายภาพสวยๆนะครับ นี่ จิบกาแฟนะครับแล้วก็นั่งดู น้ำตก โอ้มีคน มีคนเล่นน้ำอยู่ โอเค วันนี้ก็ได้มาเป็นโอกาส ครั้งที่สองนะครับ จบทริปงามๆนะครับใคร อยากมาก็ เชิญชมแวะชมบรรยากาศได้นะครับ หอบแล้วเหนื่อย